สวัสดีครับทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเครื่องรางกันเนาะ เครื่องรางที่ว่าก็คือตะกรุดนะ ตะกรุดชนิดนี้เป็นตะกรุดที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยนะพยายามหาพยายามสอดแสวงหามา ก็หลายครั้งต่อหลายครั้งนะประสบความสำเร็จ ไหมก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยเนี่ยสำหรับตะกรุดสำนักนี้นะ ตะกรุดสำนักนี้ก็ผมก็ได้ของลูกศิษย์มันนะก็คือ หลวงพ่อกลิ่นวัดสะพานสูงนะ ตะกรุดที่อยู่ในมือของผมนี้เป็นตะกรุด มหา โสรสมงคลนะป่ะ เขาชื่อแบบนี้ป่ะ ตะกรุดมหาโสรสมงคลหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ตะกรุดแบบนี้ หลายๆท่านอาจจะแปลกตาหน่อยเนาะเพราะว่า ถ้าเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยเขาจะชุบรักนะครับ แต่ดอกที่อยู่ในมือของผมนี่ก็ชุบรักเหมือนกันเนาะ ชุบรักเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่ารักเขาหลุดออกนะ ลักษณะตะกรุดอยู่ที่เป็นแบบนี้ในหนังสือก็มีเนาะในหนังสือก็มีตอนแรกผมก็ ไปจดจำแต่ที่ว่า เป็นแบบชุบรักนะ แต่ เขามีดอกที่เป็นลักษณะแบบนี้ด้วยเนาะก็คือเขาชุบรักนั่นแหละครับแต่รักเขาหลุดออกไปเนาะ เขาจะเป็นแบบนี้นะในหนังสือก็มีนะครับแบบนี้เนาะ ผมก็ถึงบางอ้อว่าอ๋อเขามีลักษณะอยู่2แบบนะครับจริงๆก็มีแบบเดียวแหละแรกเริ่มเดิมทีก็มีแบบเดียวก็คือมีแบบชุบรักนะครับแต่ เนื่องจากวิธีการเก็บการใช้งานการอะไรเงี้ยทำให้ พวกรักพวกอะไรเนี่ยเขาจะเสื่อมสภาพไปตาม เหตุการณ์ต่างๆนะสำหรับ ดอกตะกรุดที่ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมา100 กว่าปีนะครับ เหลืออยู่สภาพนี้ก็คือว่า ดีที่สุดแล้วนะสำหรับในชีวิตผมนะดีที่สุดแล้วนะ สำหรับ <coughs> ขอโทษนะ สำหรับประวัติหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนี้ท่านเกิดเมื่อปี 2359 นะ 2359 สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เกิดเมื่อปี 2331 นะ ก็ห่างจาก สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีพอสมควรนะครับผมแล้วก็ มาบวชตอนอายุ 22 ปีเนาะปี 2380 นะครับมาบวชแล้วก็มาเป็นเจ้าวาดปี 2396 นะครับ ปี 2439 เป็นปีมรณภาพของท่านเนาะสำหรับประวัติคร่าวๆหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ สำหรับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยเป็นตะกรุดที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยมีคนต้องการและมีคนเสาะแสวงหากันมากมายเลยนะครับ ซึ่งก็ หลายๆท่านก็ สมหวังนะครับ หลายๆท่านก็ไม่สมหวังนะสำหรับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ตะกรุดมหาโสรสมงคลนะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะ ผมก็พยายามมาหลายครั้งหลายรอบเนาะเหมือนกันเนาะแต่แต่ละครั้งแต่ละรอบก็คือไม่สมหวังนะก็ได้ส่วนใหญ่ก็ได้ของลูกศิษย์มาก็คือหลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงนะ หลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงได้มา2 หรือ 3 ดอกนะครับผม พอมาดอกนี้ถึงสมหวังว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับตรวจสอบดูรายละเอียดแล้วใช่ตรงกับตำรานะครับผม ครับผม วิธีการดูนะวิธีการดูตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ย ทั้งชนิดที่มีลักติดอยู่นะแล้วก็ทั้งชนิดแบบที่อยู่ในมือของผมนี้นะ ก็คือ จะดูในลักษณะเดียวกันดูริ้วการถักเชือกเนี่ยนะ ดูริ้วการถักเชือกนะ ลักษณะริ้วการถักเชือกของตะกรุดมหาโสรสมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเขาจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นฝีมือเดียวกันเกือบทั้งหมดนะรู้สึกจะเป็นฝีมือเดียวกันเกือบทั้งหมดแต่ถ้าเป็นถักแบบเกลียวๆแบบนี้นะ แล้วก็จะมีแบบถักสับหว่างด้วยนะถักอะไรในมือของผมนี้เป็นถักเกลียวซึ่งเราท่านก็เห็นกันทั่วไปนะแล้วก็จะมีชนิดแบบถักสับหว่างอีกนะถักสับหว่างก็คือ เวลามองไปข้างๆเนี่ยเขาจะเห็นเป็นแถวนะเป็นแถวเขาจะไม่เป็นเกลียวแล้วก็จะมองทางตรงนี้ก็จะเห็นเป็นแถวนะเป็นแถวตรงนะก็เรียกถักสับหว่างนะ ถ้าถักเป็นเกลียวแบบเนี้ยเราก็เป็นที่คุ้นหูคุ้นตากับหลายๆท่านสำหรับ ทุกๆท่านที่ศึกษาตะกรุดนะก็คือถักเป็นเกลียวแบบนี้นะ ขนาดของเกลียวเป็นมาตรฐานเนี่ยนะครับไม่ว่าดอกเล็กดอกใหญ่เลยเนาะขนาดของเกลียวนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานนะ ขนาดของเกลียวขนาดความถี่ระหว่างเกลียวต่อเกลียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานขนาดของเกลียวนี้สำคัญนะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยก็ต้องดูเกลียวนะบางหลวงพ่อจะเล็กบางหลวงพ่อจะใหญ่นะถ้าใคร ศึกษาตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงต้องดูตรงนี้เป็นหลักนะ ดูเกลียวตรงนี้นะเกลียวตรงนี้ไม่ว่าดอกเล็กดอกใหญ่เขาจะมีขนาดเดียวกันหมดนะ ดอกที่อยู่ในมือของผมนี่เป็นดอกขนาดประมาณ4 นิ้วนะ ถือว่าเป็นดอกใหญ่พอสมควรสำหรับสาย ตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะถือว่าใหญ่นะ แต่ก็เป็น จะใหญ่แต่เล็กก็มีคนนิยมสะสมเช่าหาบูชากันทั้งหมดนะสำหรับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับอันดับแรก ดูขนาดของเกลียวนี้นะดูขนาด ของสันเกลียวตรงนี้นะสันเกลียวนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเนี่ยต้องจดจำตรงนี้ไว้นะถ้าใครคิดจะ เล่นสะสมตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงดูตรงเกลียวอันนี้เอาไว้นะดูขนาดเกลียวนะแต่ชนิดแบบสับหว่างนี้ผม ยังไม่ได้ศึกษานะว่าขนาดสับหว่างนี่เขาสับกันยังไงนะแต่ไอ้ที่เป็นเกลียวเนี่ยก็พอรู้บ้างนะพอจำได้ติดตาบ้างว่าขนาดเกลียวเขาต้องมีความใหญ่ขนาดนี้นะ ฉะนั้นคนถักปอกตะกรุดเนี่ย ต้องเป็นคนคนเดียวกันนะเป็นช่างคนคนเดียวกันนะถัก ถึงมีขนาดเกลียวที่ เสมอกันตลอดทุกดอกนะครับผมอันนี้อันดับแรกนะอันดับสองก็คือ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ย ปอกตะกรุดเนี่ยเขาจะถักเป็นแบบ ถักยาวนะครับเขาจะถักแบบเนี้ยเขาจะถักปอกเป็นถักยาวถักยาวก็คือเขาถักยาวไปเรื่อยมันไม่มีสิ้นสุดนะครับ คือตะกรุดของหลายๆเจ้าหลายๆสำนักนะรู้สึกว่าจะเหมือนทุกสำนักมั้งเขาเอาตะกรุดมาแล้วก็มาถักเชือกใส่เลยเนาะแล้วก็เขาจะถักหุ้มหัวหุ้มท้ายเนี่ยนะ หุ้มหัวหุ้มท้ายนะ ส่วนตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแตกต่างไปจากนั้นก็คือปอกตรงเนี้ยเขาถักยาวนะครับเขาถักออกมาเป็นเส้นเชือกเลยแล้วก็มา อย่างดอกที่อยู่ในมือของผมเนี่ยเอาตะกรุดมาวัดแล้วก็ตัด แต่หลายๆดอกที่เห็น กะแล้วก็ตัดนะกะ ตะกรุด ไม่ได้เอาตะกรุดมาเทียบแค่กะด้วยสายตาแล้วก็ไปเอาไปตัดนะก็ทำให้ หัวท้ายของตะกรุดที่เป็นโลหะโผล่นะก็มีปอกอยู่ตรงกลางแล้วก็มีโลหะที่เป็นโลหะโผล่หัวโผล่ท้ายส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะลักษณะแบบนั้นเป็นการแบบกะตัดนะกะตัดก็คือกะด้วยสายตาแล้วก็ตัดแล้วก็เอาปอกไปสวมนะครับแต่ องค์ที่เป็นดอกที่เป็นดอกดาราหลายๆดอกเขาจะเอาดอกตะกรุดไปวัดใส่ปอกนะแล้วก็ตัด ฉะนั้นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยเขาจะมีรอยตัดอยู่นะรอยตัดปอกอยู่หัวท้ายนะรอยตัดปอกหัวท้ายก็คือเป็นปอกที่ไม่มีรอยจบนะปอกที่ไม่มีรอยจบหัวท้ายนะรอยจบนี่หมายถึงอะไรหมายถึงเขาถักปอกออกมาแล้วก็มาหุ้มแล้วก็มีรอยปมๆรอยจบเชือกนะครับประมาณนั้นนะ อันนี้สำหรับปอกที่คณาจารย์ทั่วๆไปใช้ ทำแต่ว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงไม่ใช่นะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงถักปอกเป็นเส้นยาวๆแล้วก็มาตัดทีหลังแล้วก็มาสวมใส่ตะกรุดทีหลังเอานะจึงเห็นรอยตัดบริเวณนี้นะ นี่ก็คือจุดที่สองที่สมควรจดจำนะสำหรับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เมื่อก่อนผมก็สงสัยนะเพราะก่อนผมก็สงสัยว่าทำไมตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ย เขาจะมีโลหะโผล่หัวโผล่ท้ายมาตลอดมันไม่เสมอไม่เสมอมันเหมือนกับเกจิท่านอื่นๆที่ทำเลยนะ พอมาศึกษามาได้ระยะหนึ่งก็ถึงบางอ้อว่าอ๋อเขา ถักปอกเนี่ยเป็นเส้นยาวเลยเป็นเส้นยาวต่อเนื่องยาวๆเลยแล้วก็ บางดอกก็กะด้วยสายตาแล้วก็ตัดปอกไปสวมนะฉะนั้น ถ้าทำแบบนั้นก็จะมีการ ตะกรุดดอกตะกรุดที่เป็นโลหะก็จะมีโผล่หัวโผล่ท้ายตรงกลางเป็นปอกนะครับ แต่ดอกที่เป็นดาราก็อย่างที่บอกดอกที่เป็นดาราก็คือเขาจะเอาตะกรุดไปวัดแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายฉะนั้นปอกที่เป็นดอก ดาราเนี่ยที่ลงในหนังสือทั่วไปเนี่ย ปอกตรงเนี้ยเขาจะพอดีกับ โลหะตะกรุดพอดีเนาะ ย้ำเนาะย้ำขออนุญาตย้ำนะวิธีการดูตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงเบื้องต้นนี้ก็คืออันดับแรกเราดูร่องนะครับดูร่องเชือกตรงเนี้ยร่องเชือกตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเลยนะไม่ว่าดอกเล็กดอกใหญ่ร่องเชือกตรงนี้ก็จะเท่าๆกันนะก็จะเท่าๆกัน ผมคาดว่าน่าจะเป็นช่างคนเดียวกันในการถักนะเป็นช่างคนเดียวกันในการถักนะเพราะว่า สมัยก่อนการทำตะกรุดเนี่ยเขาไม่ได้ทำออกมาแบบเยอะแยะมากมายซะทีเดียวนะกว่าจะทำตะกรุดออกมาได้ดอกหนึ่งเนี่ยก็ต้องเอาโลหะที่เป็นทองแดงนะครับ เป็นทองแดงเถื่อนไปหลอมแล้วก็มารีดรีดรีดกว่าจะได้ หรือได้กว่าจะได้ตะกรุดแต่ละดอกก็ยากเย็นแสนเข็ญฉะนั้นการถักปอกเนี่ย ก็น่าจะถักทันนะครับการถักปอกนี่ก็น่าจะถักทันในการสร้างตะกรุดอยู่เนาะ ครับผมอันดับแรกนะอันดับแรกดูตรงนี้นะ ดูสันเกลียวเนี่ยก็จะมีลักษณะเท่าๆกันตลอด ทุกดอกนะ อีกอันดับสองก็คือตะกรุด หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงปอกตะกรุดเนี่ยเขาจะมีการตัดหัวตัดท้ายนะ ก็คือเขาทำปอกถักปอกออกมาเป็นยาวยาวเหมือนเชือกเป็นเส้นแล้วก็ ใช้วิธีบางดอกก็ใช้วิธีการกะด้วยสายตาแล้วก็ตัดปอกมาสวมที่หลังนะฮะฉะนั้น มันจึงเกิด ดอกโลหะตะกรุดจะโผล่หัวโผล่ท้ายนะโผล่หัวโผล่ท้ายนะส่วนที่เป็นดอกดาราที่ลงในหนังสือทั่วๆไปเขาเอาตะกรุดไปวัด เชือกถักไปวัดปอกนะแล้วก็เอามาตัด ตะกรุด ดอกที่เป็นดาราเขาจะมี ปอก เท่ากับ ดอกตะกรุดพอดีนะครับอันนี้เป็นวิธีการดูเบื้องต้นนะครับ ดังนั้น ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยมักจะไม่เห็นรอยจบของการถักปอกนะ เขาจะเห็นรอยตัดมากกว่านะเขาจะเห็นรอยตัด เขามักจะไม่เห็น รอยจบการถักปอกมันจะเป็นปมๆนะเป็นปมๆแต่ของหลวงปู่เอี่ยมไม่เป็นปมนะเขาจะเป็นรอยตัดธรรมดาเฉยๆแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือ นี่คือการวิธีการดูเบื้องต้นสำหรับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะแต่จริงๆแล้วตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะถ้าจะดูรายละเอียดดูเยอะเยอะเยอะแยะมากมายเลยนะเพราะว่าตะกรุดเป็นเครื่องรางที่ทำด้วยมือนะไม่ใช่เหมือนเหรียญนะเหมือนเหรียญนี่ดู มีจุดเป็นจุดตายจุดตายจุดเป็นจุดตายจุดจ่ายตังค์นี่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่เกิดเป็นตะกรุดนี่เขาถักทำด้วยมือถักด้วยมือไม่มีโค้ดไม่มีอะไรบอก มีแต่ปอกหุ้มอย่างเงี้ยครับต้องดูหลายอย่างนะ เผลอๆอาจจะดูมากกว่านะใช้ประสบการณ์แล้วดูมากกว่าพวกเหรียญพวกอะไรทั่วๆไปแล้วเนาะสำหรับพวกเครื่องรางเนี่ยนะครับผมครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอาตะกรุดซึ่งเป็นตะกรุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาให้ทุกท่านดูกันนั้นก็คือตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม ตะกรุดมหามงคลโสรสหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง มาให้ทุกท่านดูกันนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ